สแปนิชกรังปรีเป็นอีกเรซที่ฟรังโก้ มอร์บิเดลลี่พิสูจน์ให้เห็นว่าการใช้รถรุ่นเก่ากว่านักบิดอีก 3 คนของยามาฮ่าทั้งฟาบิโอ กวาตาราโร มาเวอริค บีญาเลส และวาเลนติโน รอสซี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำผลงานที่ดี เพราะเมื่อวานนี้มอร์บิเดลลี่คือนักบิดยามาฮ่าที่ผลงานดีสุดจบอันดับ 3 ซึ่งเขายอมรับว่านี่คือโพเดียมที่พิเศษมากหลังแข่งจบ มอร์บิเดลลี่ยอมรับว่าไม่กี่วันก่อนได้เปิดอกคุยกับลินจวิสบอสใหญ่ยามาฮ่าอย่างตรงไปตรงมาถึงเรื่องรถเรียบร้อยแล้วแม้จะเข้าใจสถานการณ์ดีว่าด้วยผลกระทบจากโควิดและสัญญาเดิมทำให้มอร์บิเดลลี่ยังต้องใช้รถปี 2019 ไปก่อนในฤดูกาลนี้แต่ก็หวังว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนอกจากนี้มอร์บิเดลลี่ยังบอกด้วยว่าเขาอยากขึ้นโพเดียมให้ได้ในทุกสนามแม้ทุกคนจะเร็วขึ้นและพัฒนาขึ้นมากแต่ก็เชื่อว่าตัวเขาและทีมงานพร้อมสู้เพื่อลุ้นท็อป 3 ทุกเรสที่ลงแข่งโดยสนามถัดไปจะแข่งกันที่เลอมังประเทศฝรั่งเศสวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคมนี้ PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดเช่นเคย